สวัสดีครับผมหมอดูสัจธรรมเก้าห้าจิตสัมผัสนะครับวันนี้เรา จะมาเปิดไพ่นะครับว่า ธุรกิจการงานการเงินความรักช่วงนี้จะเป็นยังไงบ้างนะครับ เราจะเลือกไพ่กันเลยนะครับผมก่อนอื่นเราก็เหมือนเดิมนะครับ ก็ขอเชิญครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับมาร่วมทำนายดวงนะครับ ผู้ที่เข้ามาชม นะครับถือว่าเป็นบุญวาสนาต่อกันนะครับที่เข้ามาได้รับชมรับฟังนะครับ เอาไว้เป็นแนวทางการใช้ชีวิตในช่วง นี้นะครับที่ท่านเข้ามาเปิดดวงเปิด เปิดดวงนะครับเปิดไพ่กันนะครับอ่ะเราจะเริ่มกันเลยนะครับนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาบูชาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์พระรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกนะครับมาร่วมทำนายเปิดดวงเปิดโชค <coughs> เปิดแนวทางการใช้ชีวิตประจำวันนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง จะเจออะไรบ้างจะ สมหวังหรือผิดหวังหรือจะเกิดอุบัติเหตุต่างๆหรือไม่สบายเจ็บป่วยนะครับ นะมามีมามหาราภาอิติพุทธสะสุวรรณังวาชละตังวามณีวาพีทังวาทะนังวาอัตทังวาปัททังวาเอหิเอหิอคัจฉิยะอิติมีมานะมามิหังนะโมพุทธายะมามะมามะ นะครับ <coughs> เราจะทำการเลือกไพ่นะครับ เราจะให้ท่านตั้งจิตอธิษฐานกันนะครับ เลือกไพ่ผ่านนะครับสื่อมาว่าท่านจะเลือกใบไหนกองไหนเอ่อใบไหนกองไหนนะครับผม นะครับ มีคนเลือกใบนี้นะครับผม ใบนี้นะครับหนึ่งใบนะครับ ใบนี้นะครับ ใบนี้ใช่ไหมครับ มีคนเลือกใบนี้นะครับ ใบนี้นะครับผม ต่อเลยครับ ใบนี้ใช่ไหมครับ ใบไหนต่อครับ ใบนี้นะครับอ่าใบนี้นะ ใบนี้นะครับมีคนเลือกใบนี้นะครับ ใบนี้ใช่ไหมครับ ใบนี้นะครับผม ใบนี้นะครับ ใบสุดท้ายนะครับ เราจะเปิดไพ่ให้สี่กองนะครับผม ต่อเลยครับ ใบนี้นะครับ คราวนี้เราได้แล้วนะครับสี่กองนะครับ กองที่หนึ่งกองที่สองกองที่สามและกองที่สี่นะครับตั้งจิตอธิษฐานมานะครับว่าช่วงนี้ถ้าจะเจออะไรจะมีปัญหาแบบไหนยังไงเจอกับใครผู้คนเป็นยังไงบ้างเพื่อนร่วมงานดีไหมความรักเป็นยังไงบ้างนะครับเราจะมาเปิดกองที่ หนึ่ง สองและสามและสี่นะครับผม <coughs> เมื่อคุณทำการเลือกแล้วตั้งจิตอธิษฐานเลือกแล้วนะครับเราก็จะทำการทำนายเลยนะครับโอเคนะครับใบกองที่หนึ่งนะครับผม กองที่หนึ่งใบแรกได้ โอ้ความลับความอบอุ่นจาก พ่อแม่นะครับบิดามารดานะครับจากคนรักคนรอบข้างเพื่อนร่วมงานผู้ใหญ่นะครับ ใบที่สองจะเป็นยังไงบ้างครับ ใบที่สองอ่าไปไหนไปด้วยกันนะครับเพื่อนสนิทมิตรสหายปั่นจักรยาน อ่าเขาเรียกร่วมกันสามัคคีนะครับความรักดีนะครับ ใบสุดท้ายเป็นไงครับโอ้ใบสุดท้ายนี่ ไม่ค่อยแฮปปี้เลยนะครับ <coughs> ใบแรกนะครับใบแรกพูดถึงการงานก่อนนะครับ การงานในช่วงนี้นะครับคุณทำอะไรมาก็ดีหมดนะครับผู้ใหญ่เมตตาปราณีเพื่อนร่วม เพื่อนรอบข้างนะครับก็ให้ความ เห็นใจความอบอุ่นนะครับไปไหนนะนี่ไปไหนไปไหนมาด้วยกันนะครับไปมาด้วยกันนะครับ แต่ต้องมาผิดใจกันเรื่อง นี่ครับ ฉันชู้สาวนะครับการงานหรือ <coughs> การงานก็หมายถึงว่าอาจจะ ช่วงนี้นะครับ อาจจะไม่ลงรอยกัน หรือว่า เกิดการ อิจฉาริษยาจากการทำงานนะครับหรือจากบุคคลเพศที่สามนะครับทำให้คุณและเพื่อนต้องเข้าใจผิด เข้าใจผิดแล้วก็ต้องมี อันให้แบบหันหลังต่างคนก็ต่างไปนะครับมีปัญหากันได้นะครับช่วงนี้การงานคือค่อนข้างแรกๆก็ดีนะครับแต่พอมาหลังๆนี้ต้องระมัดระวังหน่อยนะครับ อาจจะมีการผิดใจอาจจะทำอะไรแล้วไม่สมหวังนะครับ อาจจะทำงานผิดพลาด แล้วถูก เขาเรียก เพื่อนเอ่อ เอาดีเข้าตัวเอาชั่วให้คนอื่นนะครับหรืออาจจะเกิดการบุคคลที่สามนะครับทำให้คุณต้อง แตกแยกความ สัมพันธ์ ฉันเพื่อนนะครับ หรือถ้าเป็นเรื่องความรักเนี่ยความรักดีนะครับแต่มาตกเจอมือที่สามนี่ก็คือ ก็ต้องอัน มีอันให้เลิกลาหรืออันให้แบบ ต่างคนต่างอยู่นะครับ เรานะครับคนที่ยังไม่ช่วงนี้ถ้าเกิดความรักสมมุติว่าอยู่กันเป็นครอบครัวนะครับอยู่กันดีนะครับท่านอาจจะเจอมีระวังแฟนจะมีกิ๊กมีคนอื่นนะครับ เพราะฉะนั้นช่วงนี้ท่านต้องระมัดระวังหน่อยนะครับผม เรื่องการเงิน การเงินก็ดีนะครับ การเงินก็ดีมาตลอดพอมา เรามาผิดใจกันหรือว่ามา เขาเรียกผิดใจกันหรือว่าไม่เข้าใจกันนะครับจึงทำให้ช่วง หลังๆมานี่ระหองระแหงนะครับไม่ค่อย happy ending เท่าไหร่นะครับก็จึงต้องทำให้ เขาเรียกมิตรภาพที่ดีเนี่ย <coughs> มิตรภาพที่ดีเนี่ยก็คือต้องห่างห่างจากกันหันหลังก็คือแบบว่าต่างคนก็ต่างอยู่นะครับต่างคนก็ต่าง เขาเรียกว่าต่างคนก็ไม่มี หมดเนื้อหมดตัวนะครับประมาณนั้นก็ประมาณหมายถึงว่ามีเงินแต่ก็คือก็ไม่พอใช้พอกินนะครับแต่ละเดือนเนี่ยก็ต้อง เออก็ต้องดิ้นรนก็หมายถึงต่างคนก็ต้องต่างดิ้นรนกันไปนะครับช่วงนี้ก็ไม่มีใครให้หยิบยืมได้เนื่องจากว่า ทุกต่างคนก็ต่างไม่มีเหมือนกันนะครับมีก็มีน้อยมีไม่มากอย่างเงี้ยมีไม่มากไม่ควรเอ่อบางทีก็ด้วยเหตุผลต่างๆนะครับ อาจจะมีแต่ไม่อยากให้ยืมหรือมี ก็ไม่อยากให้ ทวงยากอะไรเงี้ยครับนะ ก็เป็นเรื่องธรรมชาติของมนุษย์นะครับ ที่เอ่อถ้าคนเราถ้าไม่มีสัจจะนะครับ ความรักความผูกพันดีแต่ถ้าเรื่องเงินเรื่องทองนี่ถ้าไม่มีสัจจะนะครับก็ทำให้เครดิตเสียนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดก็แล้วแต่นะครับกู้ยืม กู้ยืมเล่นแชร์ลงหุ้นลงหวยหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่เราทำกิจกรรมร่วมกันกับเพื่อนนะครับที่เพื่อนเขาดีกับเรา แล้วเรามาหักหลังเขานี่ก็คือทุกอย่างก็มิตรภาพก็ จากเป็นมิตรนะครับก็เป็นศัตรูกันทันทีเลยนะครับเพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังด้วยครับช่วงนี้นะคนที่เลือกกองที่หนึ่งนะครับผม <coughs> กองที่หนึ่งเนี่ย happy มาทีแรกนะครับพอมาหลังๆนี่ไม่ค่อย happy นะครับผม อ่า คนที่เลือกกองที่สองนะครับกองที่สองนี่ใบแรกคือ การปล่อยนกปล่อยปลาปล่อยอิสระ ให้ มีความสุขความสบายเหมือนทุกอย่างปลดล็อกนะครับ อะไรที่มันติดขัดหรืออะไรที่มันมีปัญหามาอยู่ก็ถูกปลดล็อกปลดอะไรครับอ่าอันนี้ก็คือ ก่อร่างสร้างตัวหมายถึงว่าเมื่อถูกปลดล็อกปลดอะไรแล้ว ปลดล็อก ให้อิสระแล้วตัวเองก็เริ่ม เขาเรียกเริ่มดำเนินการชีวิตโดยการสร้างความมั่นคงให้กับชีวิตนะครับปัญหาที่อุปสรรคต่างๆที่มัน มีมาก่อนหน้านี้นะครับเราก็ได้คิดได้ทำได้ เริ่มใหม่เริ่มต้นใหม่นะครับในชีวิตที่มันจะดีขึ้นนะครับ ใบสุดท้าย คือการเขียน หนังสือหรือว่า อันนี้มันเป็นอารมณ์ที่ <coughs> เขาเรียกว่าได้วางชีวิตวางแผนในชีวิตในอนาคตข้างหน้านี่ค่อนข้างจะมั่นคงนะครับ คือเราจะทำตามฝันที่เราอันนี้นะครับถ้าพูดถึงเรื่องการงานก่อนนะครับการงานที่มีมาก่อนหน้านี้นะครับจะทำให้ เอออึดอัด เรื่องงานเรื่อง อาจจะถูกว่าถูกด่าถูกติเตียนถูก ติฉินนะครับนินทาว่าร้ายนะครับแต่มาช่วงนี้ก็ทำให้ทุกอย่างหลุดพ้นนะครับเหมือนปลดล็อกทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างเพราะว่าการงานนะครับมันดีขึ้น หรือว่าอะไรอะไรมันดีขึ้นทุกอย่างนะครับ เห็นไหมครับเริ่มมีการก่อสร้างก็หมายถึงว่าเริ่มใหม่ทำใหม่สร้างใหม่นะครับสร้างให้มันแข็งแรงสร้างให้มันทนทานมากขึ้นชีวิตมัน จะได้ไม่ ไม่แย่ไปกว่านี้นะครับส่วนใบสุดนี้ครับก็คือหมายถึงว่าการลงมือทำนะครับแต่ การที่เราลงมือทำแล้วถ้าเราทำตามที่เราเขียนไว้เนี่ย เขาเรียกการเขียน การลงปากกาการลงหมึกมันก็จะมีทั้งหนักและเบานะครับ ถ้าเราลงหนักแล้วมั่นคงนะครับชีวิตเราก็มั่นคงถ้าเราลงเบา ลงเบาชีวิตเราก็ไม่มั่นคงนะครับเหมือนกับว่า ทำอะไรแล้วสองจิตสองใจ คิดนู่นคิดนี่คิดหลายเรื่องนะครับทำให้ ชีวิตมันก็เลยไม่มั่นคงนะครับเพราะฉะนั้นสองใบแรกนี่ดีนะครับใบที่สามนี่ ก็อยู่ที่ตัวคุณนะครับคนที่เลือกใบที่ใบที่สามนี่ครับเอ้ยไม่คนที่เลือกกองที่สองนะครับชีวิตก็อยู่ที่คุณคุณจะดำเนินการยังไงคุณจะขีดเขียนดวงชะตาชีวิตคุณยังไงวิบากกรรมมีทุกคนแต่ กรรมเนี่ยเป็นตัวกำหนดก็คือตัวเราเองนะครับ กรรมก็คือตัวเราเองเจ้ากรรมก็คือคนที่เรากระทำ นายเวรก็คือตัวเรานะครับเพราะฉะนั้น <coughs> เจ้ากรรมนายเวรก็คือตัวเราและเราและผู้ที่เราไปกระทำเขานะครับ อ่า นะครับฝากไว้นะครับ คือถ้าเริ่มดีแล้วเริ่มอะไรเริ่มดีแล้วก็พยายามมั่นคงไว้เหมือนอิฐนะครับ ก่อไว้ให้มันแข็งแรงสิบปียี่สิบปีสามสิบปีนะครับ กันน้ำกันไฟ กันลมนะครับ ถ้าเราสร้าง สร้างรากฐานที่มั่นคงนะครับชีวิตเราก็มั่นคงถ้าเราสร้างรากฐานที่ไม่มั่นคงชีวิตเราก็ไม่มั่นคงนะครับ เหมือนกันครับถึงจะเป็นอิฐเป็นปูนนะครับ การผสมผสาน การลงตัวการก่อสร้างนะครับถ้าเราผสมปูนดีเหนียว หนึบเกาะยึดแน่นนะครับชีวิตเราก็รากฐานที่มั่นคงถ้าเราผสมปูนไม่ดี บางไปอ่อนไปหรือ ผสมผสานแล้วไม่เข้ากัน มันก็จะพังนะครับเพราะว่ามันไม่แข็งแรงนะครับทุกอย่างก็คือการวางแผนชีวิตของตัวเราเองนะครับ เพราะฉะนั้นบอกแล้วคือเจ้ากรรมนายเวรคือตัวเรานะครับเราเป็นผู้กระทำ คนอื่นนายเวรก็คือตัวเรานะครับ คนที่เลือกกองที่สองนะครับ ช่วงนี้ชีวิตค่อนข้างจะดีนะครับ ถ้าเลือกชีวิตดีชีวิตก็ดีนะครับ ถ้าเลือกชีวิตไม่ดีชีวิตก็แย่นะครับผม ต่อด้วยคนที่เลือกกองที่สามนะครับ ใบแรกคือ โอ้ มาที่แรกกับปักมือเลยครับ ใบที่สองคือ ผ่าตัดศัลยกรรม นะครับ ผ่าตัดหรือใบที่สามคือเงินทองนะครับ อ่า อันนี้หมายถึงว่าการงานของคุณนะครับ จะถูก เพื่อนหักหลังว่าร้ายหรือว่า ทำงานแล้วคุณเกิดอุบัติเหตุนะครับ <coughs> อุบัติเหตุ ได้นะครับ เพราะฉะนั้นคุณต้องระมัดระวังเรื่องการทำงานของคุณหน่อยเนาะ หรือว่าอุบัติเหตุทางด้านอาจจะเป็นไม่ใช่เรื่องงาน อาจจะเป็น ไปทำงานหรือเกิดอุบัติเหตุถูกตีถูกฝ่าฟัน ถ้าเกิดคุณไปเที่ยวผับเที่ยวบาร์กินเหล้าเมายานะครับ สังสรรค์นะครับ คุณต้องระมัดระวังชีวิตด้วยนะครับ แต่ถ้าถามว่าช่วงนี้คุณ อยากเปลี่ยนชีวิตหรือว่าอยากทำอะไรนะครับ ก็ศัลยกรรมนะครับ แล้วคุณจะได้เงินนะครับ หมายถึงว่าคุณอาจจะไปแต่งหน้าแต่งตาทำเสริมสวย เสริมคิ้ว <coughs> ทำ ทำอึมทำหน้านะครับ ตึงหน้าตึงอะไรชีวิตคุณก็จะดีนะครับ แต่มันก็เขาเรียกทุกขลาภ เพราะฉะนั้นอ่ะ คือถ้ามันแลกมาด้วย ถ้าสมมุติเราเกิดอุบัติเหตุนะครับ ถ้าคุณทำเงินประกันไว้นะครับ คุณก็จะได้เงินประกันนะครับ ก้อนใหญ่ก้อนโตนะครับ แต่ถามว่าคุณจะเสี่ยงไหม กับคนที่ เสีย อาจจะต้องเสียอวัยวะไป หรืออาจจะต้องเสีย บางอย่างไปแล้วกลับไม่ดี แต่คุณได้เงินมา คุณก็ได้เงินมามันก็ดีครับ แต่มันใช้ไม่หมด แต่ถ้ามันเกิดเหตุ ฉุกเฉิน หรือว่าเกิดเหตุไม่คาดฝันด้วยดวงชะตาของท่าน จะต้องมีอัน ให้ ประสบพบเจอนะครับผม อันนี้มันก็แล้วแต่เวรแต่กรรมนะครับ ก็หมั่นทำบุญกันบ่อยๆนะครับ คนที่เลือกกองที่สามนะครับ ช่วงนี้คุณต้องระมัดระวังเนี่ยนะครับ เพราะว่าคุณอาจจะได้เลือดตกยางออกได้นะครับผมไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานความรักนะครับ ความรักก็อาจจะผิดใจหรืออาจจะไปจีบคนที่เขามีเจ้าของ หรืออาจจะแบบว่าผิดใจกันนะครับ ไม่เข้าใจกัน คุณจะต้องเข้า พูดง่ายๆว่าคุณจะต้องล้มหมอนนอนเสือได้เลยครับ แอดมิดอยู่สักพักใหญ่เลยนะครับ แต่คุณก็ happy ด้วยเงินนะครับ แต่ถามว่าแบบนี้ดีไหมมันไม่ดีนะครับสำหรับผมคิดว่ามันไม่ดีนะครับ แต่ถ้ามันเลือกไม่ได้จริงๆนะครับ เราเลือกไม่ได้ ชีวิตเราเลือกเกิดไม่ได้ เราเลือกกระทำไม่ได้ เราก็ต้องยอมรับผลกรรมที่มันจะเกิดขึ้นนะครับ คนที่เลือกกองที่สามนะครับ เรื่องความรักหรือว่าอะไรก็คือช่วงนี้คุณจะมีเรื่องให้เสียเงินนะครับ ไม่ใช่เรื่องดีนะครับ คุณจะมีเรื่องให้เสียเงินนะ จากความรักที่คุณไป รัก นะครับ อาจจะเป็นเรื่องนู้นเรื่องนี้เรื่องนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นคุณต้องระมัดระวังด้วยนะครับ อุบัติเหตุเพศภัยนะครับ เกิดขึ้นได้เสมอยิ่งคนที่เบญจเพสแล้วดวงตกเลยนะครับ จะยิ่งแย่หน่อยนะครับ ผม วันนี้เลือกกองที่สามนะครับ ต่อด้วยกองที่สี่นะครับ คนที่เลือกกองที่สี่อ่าไม้กระดก ไม้กระดกหกสองนะครับ ก็หมายถึงว่า happy นะครับ แต่ชีวิตมันถูกเอาเปรียบเอารัดเอาเปรียบนะครับ โอ้โห นี่ชัดเจนเลยนะครับผม นะครับรักอีกคนแต่ ไปให้ใจอีกคนหนึ่งนะครับ คนที่รักก็รักไปอ่ะนี่ อันนี้เรื่องงานก่อนเลยนะครับ นะครับ เรื่องงานนี่หมายถึงว่าคุณทำงานนะครับ ดีขนาดไหนนะครับ แต่เจ้านาย นะครับ ก็ไม่ได้รักคุณนะครับ เจ้านายก็ไม่ได้ชอบคุณ ถึงจะมีคนช่วยสนับสนุนคุณนะครับ แต่ก็เจ้านายก็ไม่ได้รักคุณเหมือนเดิมนะครับ ถูกปิดหูปิดตา ถูกคนที่เขาพูดจาดี หวานล้อม ดีกว่า หรือว่าพูดจาเพราะกว่านะครับ เพราะว่าเนื่องจากว่าเนี่ยสามคน อันนี้ก็สามคนเห็นไหมครับ สามคนก็หมายถึงว่า ความรักอ่ะ มัน ไอ้การงานนะครับ หมายถึงการงานเนี่ย คือถึงคุณจะทำงานดีนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณสามคนรักกันดีนะครับ มันก็จะไปด้วยกันได้ แต่ถ้าคุณสามคนรักกัน ไม่ดี หมายถึงว่าหน้าไม่ได้รักคุณเลยอย่างเงี้ย แต่ว่าหน้าไปรักอีกคนหนึ่งครับ คุณก็อาจจะแย่หน่อยนะครับ แต่โดยรวมแล้วก็ดีนะครับ ก็ทุกอย่างก็กลับมา happy เหมือนเดิม ถ้าเข้าใจกัน ถ้า รู้เหตุและผลนะครับ พูดกันได้เหตุผล รู้ พูดกันด้วยเอ่อ การกระทำที่ดี ที่มันมันไม่ผิดพลาดประการใดนะครับ มันก็จะดีนะครับ ช่วงนี้แต่คนที่ค้าขาย การติดต่อนะครับ คุณก็จะมีเสน่ห์กับเพศตรงข้ามนะครับ เพราะฉะนั้น หรือเพศเดียวกันนะครับ ค้าขายคุณก็จะดีนะครับ happy ดีนะครับ อันนี้ สี่หก อันนี้สิบสองนะครับ มัวเมา นะครับ ราหู อันนี้สิบเอ็ดคือราชาโชคนะครับ หมายถึงว่าการงานการงานคุณก็มันก็จะมีทั้งดีและไม่ดีนะครับ ก็ต้องขึ้นอยู่กับว่าคุณติดต่อใครคุณคบหากับใครคุณคุยกับใครนะครับ ถ้าคนเป็นคนที่เขาเมตตาคุณอยู่แล้วรักคุณอยู่แล้ว เข้าใจคุณอยู่แล้วก็จะไปผ่านกันไปได้ด้วยดีนะครับ เรื่องอาชีพค้าขายนะครับ ถ้าคุณติดต่อดี เอ่อคุณเป็นมิตรภาพกันดีมานานแล้วนะครับ หรือว่าคุณติดต่อ คุณทำบุญบ่อยๆ สร้างบุญสร้างบุญสร้างกุศลบ่อยๆนะครับ ชีวิตก็จะบุญกุศลเนี่ยเหล่านี้นะครับ จะช่วยคุณเจอคนที่ดีนะครับ คนที่เขาเข้าใจคุณคนที่เขา เออทำมาประกอบอาชีพเดียวกันนะครับศีลเสมอกันนะครับ มักจะไปด้วยกันได้ดีนะครับ ช่วงนี้นะครับ ความรักระวังมีสามเศร้านะครับ เราสามคนเนาะ ความรักสามเศร้าเราสามคนน่ะบางครั้งแรกๆมันก็ดีนะครับ ใหม่ๆดีหมดนะครับ พอเริ่มนานๆไปมันก็จะเริ่มออก นิสัยสันดานนะครับออกมานะครับ แต่ถ้าแรกๆดียังไง แล้วเสมอต้นเสมอปลายทำดีมาตลอดทุกอย่างมันก็ดี แต่ถ้ามัน ไม่เสมอต้นเสมอปลายนะครับ มันก็ไม่ได้ดีเสมอไปนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วช่วงนี้ เรื่องความรักนะครับ คุณก็ต้องดูให้ดีดีดีๆนะครับ ถ้าสามคนน่ะผมไม่เห็นด้วยนะครับแต่ถ้าสองคนเออยังโอเคยังตัดสินใจถ้าสามคนนี่โอกาสรักกันหรือสนิทกันหรือไปไหนมาไหนด้วยกันเนี่ยมันก็ มันก็ดีนะครับแต่มันก็ระยะยาวอ่ะผมว่ามันไม่ดี นะครับฝากไว้นะครับ คนที่เลือกกองที่สี่นะครับผม เราเลือกกันครบแล้วนะครับสี่กองนะครับ สี่กองนี่ก็คือเราเลือกครบแล้วนะครับกองที่หนึ่งกองที่สองกองที่สามกองที่สี่นะครับ ทุกกองมีความหมายนะครับกับชีวิตของท่านท่านเลือกแล้วนะครับ ท่านเลือกแล้วท่านก็เอาไปไว้เป็นแนวทางในการปฏิบัติการ การปฏิบัติ แล้วก็เอาไว้เป็นแนวทางนะครับวางแผนในชีวิต ชีวิตดีทุกอย่างมันก็ดีหมดนะครับการวางแผนเป็นสิ่งสิ่งที่ดีครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบแบบวางไปเลยครับสิบแผน นะครับวางแผนไปชีวิตนะครับเก็บเงินเก็บทองนะครับช่วงนี้ไม่มีอะไรแน่นอนชีวิตคนเรา เกิดมา เกิดแก่เจ็บตายตายทุกคนนะครับจะตายช้าตายเร็ว ก็อยู่ที่บุญกับกรรมที่ท่านทำมานะครับในอดีตชาติปัจจุบันชาตินะครับ จะส่งผลเร็วนะครับอดีตชาติมันส่งผลมาแล้วพอมาปัจจุบันชาติก็จะส่งผลให้ท่านเจออีกนะครับเพราะฉะนั้นถ้าคุณสร้างกรรมเยอะนะครับ คุณก็ต้องมีติดกรรมเยอะนะครับชาติหน้าคุณก็ต้องไปชดใช้กรรมอีกชาตินี้ถ้าคุณสร้างบุญเยอะนะครับ ชาติหน้าคุณอาจจะเกิดมาเป็นพระสงฆ์องค์เจ้านะครับเป็นพระภิกษุ เกจิอาจารย์นะครับหรืออาจจะได้ปฏิบัติธรรมหลุดพ้นบ่วงกรรมทางโลกนะครับ ก็ฝากไว้นะครับ หากใครชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้หมอดูสัจธรรมเก้าห้าจิตสัมผัสนะครับ เราดูแนวทางธรรมะ เที่ยงตรงนะครับตามหลักธรรมพระพุทธเจ้านะครับเดินทางสายกลาง ไม่ตึงไม่หย่อน อยู่ในความพอดีพอเพียงนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่าง ล้วนแล้วเกิดมาไม่ใช่บังเอิญนะครับผม ก็ไปแล้วครับสวัสดีครับผม